รวมมาให้ครับอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับแนวทางการแต่งรถนะครับว่า AZC Original เนี่ย1วันมีรถอะไรเข้ามาทำกันบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยบอกเลยนะ เรามี GR86 ตัวใหม่ด้วยนะครับ แล้วเราก็มี Beetle มาใส่ท่อนะครับ ส่วน Honda เนี่ย Civic FE Civic FK ไปจนถึง Civic FD เนี่ยชุดใหญ่ชุดเล็กมีให้ดูแบบครบๆนะครับ เพราะฉะนั้น 1 วันกับน้าแจ่ม AZC เนี่ยผมอยากให้ติดตามกันไว้นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามารู้จักช่องผมเนี่ยกดติดตามไว้ก่อนเลย หรือกดหัวใจไว้ได้เลยนะครับ เพราะว่า 1 วันรถที่นี่มีหลากหลายรุ่นมากๆ แล้วเราจะรวมแนวทางที่อาจจะเป็นความรู้ หรืออาจจะมีแนวที่เราอาจจะไม่เห็นที่อื่น หรือเราอาจจะไม่รู้ว่าที่นี่น้าแจ่มทำอะไรบ้าง เพราะอย่างวันนี้เนี่ยยังมีรถเซ็ตเทอร์โบอีก ไม่ว่าจะเป็น Civic FC เซ็ตเทอร์โบ City GM6 เซ็ตเทอร์โบ Honda Brio เซ็ตเทอร์โบแล้วก็ยังมีในเรื่องของงาน car detailing อีกอย่างเทสลาเนี่ยมา wrap สี แล้วก็ยังมีรถไฟฟ้าอีกถึงบอกไงว่าดูคลิปแนวนี้ผมไว้นะครับ 1 วันทั้งรถซิ่ง รถบ้าน งาน car detailing หรือแม้กระทั่งงาน service เล็ก ๆ น้อยๆ พวกกล้องติดรถเปลี่ยนผ้าเบรกชั้นนำหรือแม้กระทั่งหลอดฟงหลอดไฟ LED เนี่ยงานเล็ก ๆ น้อยๆ แบบนี้แต่ที่เนี่ยเราคัดของมีคุณภาพไว้ท่านได้ชม เพราะนั้นคลิปนี้ครับดูให้จบบอกเลยว่าครบทุกรุ่นทุกแนวครับ ไปกันเลยครับ เชิญชมครับ เริ่มกันที่คันแรกเลยครับกับ GR86 นะครับซึ่งบอกเลยนะว่ารุ่นนี้คนนึกว่าที่นี่อาจจะไม่ทำแต่บอกเลยนะว่า GR86 ที่เนี่ยเข้ามาทำเรื่อยๆนะครับมีเป็นระยะระยะนะครับอย่างคันนี้อยากได้ล้อแท้นะครับเราก็จัดให้เป็น Enkei แท้นะครับสเปคตรงรุ่น แต่ลูกค้าบอกว่ายังไม่โหลดนะ ขอใส่ล้อนิดนึงก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาโหลดกลับมาจัดทรงที่นี่แน่นอนนะครับเพราะนั้นวันนี้นี่ดูล้อหล่อๆไปก่อนนะครับอ่ะมาดูคันต่อมานะครับนี่อย่างคันนี้ Civic FE เติมของก็เล่นของแท้ของโหดกันเลยกับ Recaro CSG K100 นะครับซึ่งบอกเลยว่ารุ่นนี้ราคาช่วงนี้กำลังเร้าใจนะครับแสนต้นๆลูกค้าทำกับเราไปเยอะพอสมควรและที่จะให้ดูอย่างนึงคือเห็นไหมครับว่าการใส่เบาะ Recaro แท้ที่นี่สามารถใช้รางเดิม สามารถเดินหน้าถอยหลังเป็นไฟฟ้าได้เหมือนรถเดิมๆโรงงานเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเบาะ Recaro ที่นี่เป็นตัวแทนจำหน่ายแท้นะครับมีเยอะมากๆนะฮะทักมาได้เลย มาต่อกันครับยังคงอยู่กับสาย Honda นะครับคันนี้จัดครบชุด Happy Meal อยู่แล้วนะครับล้อยางสตัดปรับเกลียวนะครับท่อตรงรุ่นนะครับยางยังคงเป็นตัวราคาโปรโมชั่นนะครับสตัดปรับเกลียวเลือกเป็น Head Drive S Spec นะครับแล้วคันนี้เนี่ยยังมีในเรื่องของฝาหน้า AZC Original งานแท้นะครับย้ำว่าต้นตำรับต้องเนี้ยบต้องสวยแบบนี้นะครับออกมาหล่อๆจัดทรงนะครับเพราะนั้นใครใช้ Honda ไม่ต้องดูเยอะครับคันนี้นี่ทำ minor ด้วย แล้วดูฮะท่อตรงรุ่นปลายไทเทเนียม ฟังเสียงสักนิดครับว่านุ่มแค่ไหน ต่อกันที่ Honda คันนี้เป็น FE นะครับ ก็ชุด combo ล้อ สตัดปรับเกลียวนะครับ เลือกเป็น Head Drive S-Spec เช่นเดิม ล้อเป็นงาน Flow Forming นะครับ NK Performance แข็งแรงน้ำหนักเบา ตอนนี้ล้อแนวนี้เริ่มหายากแล้วนะ แต่จับคู่กับยาง RE นะครับ Potenza เรียบร้อย หล่อทรงได้นะครับ เพราะกันชนหน้าคันนี้ก็เป็น FL5 จากเราอยู่แล้ว ครบชุดอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นจอดที่เดียวจะช่วงล่างจะชุดแต่งนะครับ แม้กระทั่งท่อไอเสีย เต็มระบบจบที่นี่สงประภาดอนเมืองครับ ปิดท้ายก็ฟังเสียงท่อนุ่มๆ จาก AZC Muffler สักนิดนึงครับ ไหนๆมาเสียงท่อแล้วอ้าวมาสด้ากันบ้าง ไม่ต้องพูดเยอะปลายไทเทเนียมแท้ฟังเสียงเลยครับ อย่างโหดอ้าว New Beetle เราก็ทำฟังเสียงท่อ Beetle ปลายไทเทเนียมหน่อยครับ อ้าวเสียงท่อต่อครับ อันนี้งานถนัดแรงแน่นอนกับยาริส 1,500 ท่อ AZC ครับ ไปกันต่อนะครับ ยังอยู่กับ Honda อีกแล้ว กลับมา Honda อีกแล้ว คันนี้ Jazz GK นะครับโอ้ช่วงนี้มากันเยอะและ Jazz GK คันนี้เอาทั้งสวยทั้งแรงนะครับ downpipe AZC ทรงนี้ 4,500 สำหรับเกียร์ออโต้ล้อแม็ก ยาง สตัดปรับเกลียวนะบอกเลยว่าใส่ downpipe จูนด้วยแรงแน่นอนดูจัดทรงล้อใหญ่ ไฟกระพริบแบบนี้อ้าวมาคันต่อมาครับ มางานเทอร์โบบ้างนะครับ Brio เทอร์โบไม่ต้องพูดเยอะ จบราคาพร้อมจูนนะครับ 59,000นะครับ ถ้าเป็นแบบมีกล่องก็เติมมาอีก10,000นะครับ จบได้ทั้ง 59,000 และ 69,000 นะครับ อย่างเนี่ย FC 1.8 งานเทอร์โบใครก็ทำได้นะครับ แต่ทำแล้วแรงจริงไหม ทนจริงไหม ใช้งานได้จริงหรือเปล่า แนะนำ AZC นะครับ กล่อง 2 ใบจบ 200 ม้าบวกทุกคันนะครับ แล้วเป็นม้าแท้แรงตรงปกนะ นี่ซิตี้ตัวเก่า เราก็ทำคลิปความแรงคลิปวิ่งจริงไปดูในบ้านฟ้านะ ตรงนี้ให้ดูแต่แรงม้าแท้นะครับอ่ะมาเรื่องงานอื่นกันบ้าง กล้องติดรถที่นี่ก็มีนะครับ ถ้าใครชอบของแพงชอบของจบก็ตัวนี้เลยนะครับ iRoad นะฮะ แล้วก็งาน service เปลี่ยนผ้าเบรกเกรด racing นะครับ หลอดไฟ LED ตรงรุ่นเพิ่มความสว่าง กล่องแดงแรงจุกอันนี้ต้องใส่นะบอกเลยคุ้มจริงนะครับ แผ่นปิดใต้ท้องซิ่ง rock guard นะครับ งานเปลี่ยนถ่ายของเหลวกรองอากาศซิ่ง อันเนี้ย เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดย้ำนะครับงาน service เปิดทุกวันนะครับเปิด 10:30 นนะ ปิดดึกลากไปจน 4 ทุ่มแต่ถ้าลูกค้าจะมาหลัง 4 ทุ่มก็แค่แจ้งนะครับจะเที่ยงคืนตีหนึ่งผมรับหมดนะครับมาถึงก็นั่งรอได้เลยนะครับอย่างที่บอกย้ำทุกคลิป ขนมหมดกาแฟหมด แจ้งด้านในออฟฟิศด้วยนะครับเติมให้ไม่มีอั้นนะครับมาดูงาน car detailing บ้างนะครับคันนี้ wrap โอ้โหดูสี สีเหลือบด้วยด้านด้วยโคตรเท่นะครับ งาน wrap รับวันละ1คันนะครับผมไม่ทำเยอะนะครับเน้นเนียบเน้นคุณภาพเน้นงานจบในราคาที่ดีที่สุดคุ้มค่าที่สุดก็ดูดิ ออกมาเป็นไงนะครับฝากด้วยนะครับ J Car Wrap นะครับ น้องใหม่ในวงการแต่ทีมช่างนี่บอกเลยว่ามือเก๋าทุกคนนะครับการันตีผลงานการันตีความเนียบนะครับ ให้ชมรอบคันเลยครับว่าคันนี้สวยแค่ไหนนะครับนัดได้เลยนะผมทิ้งช่องทางไว้แล้วในคอมเมนต์นะครับนะงานเคลือบแก้วนะครับเคลือบแก้วเซรามิกเต็มระบบนะครับมีให้เลือกทุกแพ็กเกจนะแล้วที่สำคัญนะครับที่นี่ งานเคลือบแก้วผมปรับผิวนะครับ8ขั้นตอนนะครับ แก้ผิวส้ม แก้สีด่าง นะครับแก้ให้เรียบเงาเป็นกระจกแบบนี้ก่อนเคลือบนะครับบอกเลยว่า สีขาวที่เขาว่าไม่ใสเรายังทำได้และที่คุณเห็นในจอเนี่ย ไม่มีแต่งภาพนะครับถ่ายจากมือถือเรียวๆไม่มีมาเร่งทรงเร่งแสงมีไฟส่องสวยๆไม่มี เห็นก็เลย คันจริงเงากว่าในคลิปนะครับผมไม่เคยแบบมานั่งแต่งภาพไม่เคยใช้ไฟผ้านะ เนียนๆกิ๊บกิ๊บชัดๆอ่ะส่วนรอบค่ำนะครับลุยกันต่อนะครับคันนี้ก็เหมือนเดิมงานถนัดนี่ดูโอ้โหครบชุดล้อนะครับเวกวิวนะครับงาน flow forming lightweight น้ำหนักเบายาง GT ราคาโปรนะครับนี่ แล้วดูด้วยว่ารถไฟฟ้าที่นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับผมบอกเลยว่า จบทุกรุ่น เสียดายคันนี้ลูกค้าแบบพี่ขอแบบสูงๆหน่อยนะกลัวเมียขับไม่ได้จัดให้ไม่งั้นผมจะกดให้แม่งอมยางเลยอ่ะงานเบรก ยาวไปนะครับคันนี้จัด AP Racing นะครับตัว4 pot ใหญ่จาน300นะครับเพราะว่าใส่ล้อขอบ16นะครับจับคู่สตัดปรับเกลียวมาทีเดียวจบครบจาน high carbon หล่อแบบนี้นะครับอย่าลืมฮะ AP Racing นะและนี่ลิ้นหน้าเอกลักษณ์ของเรา AZC Original นะครับแหมให้ดูความสวยครับคันนี้ ดูทรงฮะเป็นไง หล่อเนียบเบรกจึบนะครับแล้วเบรกผมงาน OE การันตีตลอดอายุการใช้งานนะครับนะรอบดึกไปกันยาวๆนะครับคันนี้ก็ยังคงเป็นสตาร์ทที่ได้ขายดีจริงๆช่วงนี้นะครับ เป็นไง FD จัดทรง โคตรหล่อ อยากมุดต้องได้มุดนะฮะนี่ดู ซุกๆกันไปเลยหล่อโคตรอ่ะมาดูงานสีกันบ้าง คันนี้งานสีนะครับนะทีมงานเราก็แหม จอดปุ๊บถ่ายปั๊บมึงไม่เอาเข้าทรงเข้าแสงแต่งพงแต่งภาพไม่มี มาถึงถ่ายกันเรียวๆนะครับฝุ่นก็ไม่ปัดดูดิ